แน่นอนนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 5,000 คำสำหรับช่อง Focus on Bam เกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ Little Rocket Thailand 2026 พร้อมพูดถึงรายละเอียดต่างๆ รวมถึงราคาด้วย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Focus on Bam ช่องที่รวบรวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์ทั้งรถใหม่ รถแปลกและเทคโนโลยียานยนต์ล้ำสมัยจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกคนได้รู้จักกันแบบเจาะลึก และในวันนี้เรามีหนึ่งในรถใหม่ที่กำลังเป็นกระแสในประเทศไทย และได้รับความสนใจเป็นอย่างมากจากทั้งคนรักรถและสายแต่งรถ นั่นก็คือรถรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า Little Rocket Thailand รุ่นปี 2026 รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อสายซิ่งโดยเฉพาะ ดีไซน์ล้ำขนาดกระทัดรัดแต่แฝงด้วยพลังที่ไม่ธรรมดาจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเราไปดูพร้อมกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Little Rocket Thailand 2026 ก่อนเลยครับ สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือความเล็กกระทัดรัดตามชื่อ Little Rocket แต่ในขณะที่เล็กนั้นกลับถูกออกแบบมาให้ดูปราดเปรียว โฉบเฉี่ยวและเต็มไปด้วยความดุดันในแบบฉบับรถสปอร์ต ด้านหน้าของรถมาพร้อมกับไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวบางที่ให้แสงสว่างคมชัด ตัดกับกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการออกแบบของรถแข่งในสนาม ตัวถังของรถมีความโค้งมนในบางจุดแต่ยังคงความคมชัดในเส้นสาย ทำให้ดูทันสมัยและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ล้อแม็กของรถรุ่นนี้ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะ มีขนาด 16 นิ้วใช้ลายซี่แบบก้านไวพร้อมสีดำด้านตัดกับคาลิเปอร์เบรกสีแดงสดที่ช่วยเสริมความสปอร์ตเข้าไปอีก ด้านหลังของรถมีไฟท้ายแบบเลดลากยาวตลอดแนวกว้างสื่อถึงความเร็วและพลังที่แฝงอยู่ในรถเล็กคันนี้ สปอยเลอร์หลังขนาดเล็กช่วยเพิ่มแรงกดอากาศเมื่อขับด้วยความเร็วสูง รวมถึงท่อไอเสียแบบคู่ที่ให้เสียงคำรามกระหึ่มเมื่อกดคันเร่งเต็มที่ ถัดมาที่ภายในห้องโดยสารถึงแม้ตัวรถจะมีขนาดเล็กแต่การออกแบบภายในกลับทำได้ดีเกินคาด เบาะนั่งแบบ bucket seat หุ้มด้วยหนังแท้สลับหนังกลับตัดด้วยด้ายแดงให้ความรู้สึกแบบรถแข่งเต็มพิกัด หน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มระบบ สามารถปรับโหมดแสดงผลได้ถึง 4 แบบคือโหมด Eco โหมด Sport โหมด Race และโหมด Custom ซึ่งผู้ขับขี่สามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการ พวงมาลัยเป็นแบบ flat bottom หุ้มหนังอัลกันตาร่าพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ ทั้งระบบเครื่องเสียงระบบควบคุมความเร็ว และระบบเปลี่ยนโหมดการขับขี่พื้นที่คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายลำโพงภายในรถเป็นของแบรนด์ Rocket Audio ที่ให้เสียงคมชัดและเบสแน่นฟังเพลงสนุกแม้ในเวลาขับขี่ด้วยความเร็วสูง ระบบปรับอากาศเป็นแบบดิจิทัลแยกอุณหภูมิซ้ายขวาพร้อมช่องแอร์ด้านหลังสำหรับผู้โดยสาร เบาะหลังแม้จะมีขนาดจำกัดแต่สามารถพับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระได้ ถือว่าเป็นรถเล็กที่จัดเต็มในด้านฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างไม่น่าเชื่อ มาดูในเรื่องของขุมพลังกันบ้างครับ Little Rocket Thailand 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 1.4 ลิตรเทอร์โบ 3 สูบให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 155 แรงม้าแรงบิด 240 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ Dual Clutch 7 Speed ซึ่งทำให้การเปลี่ยนเกียร์รวดเร็วและนุ่มนวล อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 7.1 วินาที และความเร็วสูงสุดถูกล็อกไว้ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าแรงเกินตัวมากๆสำหรับรถไซส์นี้ ช่วงล่างของรถใช้แบบ MacPherson Strut ด้านหน้า และ torsion beam ด้านหลังซึ่งถูกปรับจูนมาใหม่เพื่อรองรับการขับขี่แบบสปอร์ตโดยเฉพาะ ตัวรถยังมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ที่สามารถเลือกได้ถึง 4 แบบได้แก่ Normal Sport Track และ Drift ซึ่งโหมด Drift จะปรับการทำงานของระบบ Traction Control และระบบเบรกเพื่อให้สามารถเลี้ยวแบบ Oversteer ได้ง่ายขึ้นเป็นฟังก์ชันที่เอาใจสายซิ่งโดยเฉพาะ ระบบความปลอดภัยก็ถือว่าจัดเต็มเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบควบคุมการทรงตัว ESP ระบบเตือนจุดอับสายตา กล้องมองรอบคันแบบ 360 องศา ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน และระบบ Adaptive Cruise Control ที่สามารถรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าได้แบบอัตโนมัติ เรียกได้ว่าแม้จะเป็นรถเล็กแต่เทคโนโลยีความปลอดภัยไม่เล็กเลย อีกหนึ่งจุดเด่นของ Little Rocket Thailand 2026 ก็คือความสามารถในการปรับแต่งรถรุ่นนี้มีชุดแต่งแท้จากโรงงานให้เลือกมากมาย ทั้งชุดแต่งรอบคันสเก็ตหน้าหลังสปอยเลอร์ท้ายแบบ GT Wing ล้อแม็กลายพิเศษคาลิเปอร์เบรกสีต่างๆ รวมถึงภายในที่สามารถเลือกสีตะเข็บเบาะพวงมาลัยและแผงคอนโซลได้ตามใจชอบทำให้แต่ละคันมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ส่วนเรื่องของราคานั้น Little Rocket Thailand 2026 มีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นย่อยโดยราคาจะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ รุ่นเริ่มต้น Standard ราคาอยู่ที่ 699,000 บาท รุ่นกลาง Sportline ราคาอยู่ที่ 769,000 บาท รุ่น Top Rocket Pro ราคา 859,000 บาท โดยทุกรุ่นมาพร้อมการรับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงจากศูนย์บริการทั่วประเทศ หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วรถเล็กขนาดนี้เหมาะกับใคร คำตอบก็คือ Little Rocket Thailand 2026 เหมาะกับคนที่อยากได้รถเล็กที่มีดีไซน์เฉียบ ขับมันมีฟังก์ชันเทียบเท่ารถยุโรปราคาแพง แต่ในราคาที่เอื้อมถึงเหมาะทั้งสำหรับขับในเมืองและขับทางไกล รวมถึงคนที่ต้องการรถซิ่งเล็กๆไว้แต่งเพิ่มเพราะพื้นฐานของรถรุ่นนี้เรียกได้ว่าเปิดกว้างมากสำหรับการ modify นอกจากนี้ยังเป็นรถที่เหมาะกับกลุ่มวัยรุ่น คนทำงานรุ่นใหม่หรือแม้แต่ครอบครัวเล็กๆ ที่ต้องการรถคันที่ 2 เนื่องจากความประหยัดน้ำมันก็ถือว่าทำได้ดีมาก อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 17-19 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับโหมดการขับขี่และน้ำหนักเท้าแต่ละคน เสียงเครื่องยนต์ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะแม้จะเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบแต่เสียงที่ออกมาถูกจูนให้มีความกระหึ่มและมี